ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ คลิปที่ผ่านมานั้นแอดมินเสนอ นักเล่าข่าวคนสำคัญที่อ่านข่าวเล่าข่าวคือคุณปรีชาทรัพย์โสภากับข่าว 6 โมงเช้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งหลายท่านนั้นคงจะรู้จักกันดีและก็เคยฟังปรีชาทรัพย์โสภาในการเล่าข่าวอ่านข่าวประกาศข่าวในช่วงสมัยก่อนนั้นแต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ามันยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งเชื่อว่าหลายท่านสมัยก่อนนั้นรู้จักกันดีและก็เคยฟังรายการนี้ด้วยทางสถานีวิทยุนี่แหละและก็เป็นรายการดังรายการหนึ่ง ส่วนทางแอดมินนั้นได้ฟังแน่นอนเพราะว่าพ่อจะเปิดรายการนี้ด้วยและก็ฟังซึมซับกับเรื่องราวต่างๆในสมัยก่อนก็จะทราบกันดีว่านอกจากข่าว 6 โมงเช้าแล้วยังมีรายการข่าวนี้อีกรายการหนึ่งที่โด่งดังไม่แพ้รายการของคุณปรีชาทรัพย์โสภารายการนั้นก็คือคุยขโมง 6 โมงเช้าผู้จัดก็คือดุ่ย ณ บางน้อยเชื่อว่าเมื่อแอดมินพูดแบบนี้หลายคนคงจำกันได้คงเคยได้ยินและก็คงเคยที่จะได้ฟังกับคุยขโมง 6 โมงเช้ากับดุ่ย ณ บางน้อยเพราะว่าเขาพูดชัดเจนเลยกับบริการและก็นามแฝงของตัวเองคือดุ่ย ณ บางน้อยแต่ก็ยังพูดชื่อจริงของนักเล่าข่าวเสนอข่าวประกาศข่าวคนนี้และก็เชื่อว่าหลายคนก็รู้จักชื่อจริงของเขาดุ่ย ณ บางน้อยชื่อจริงของเขาก็คืออำนาจสอนอิ่มศาสตร์นะครับเพราะว่าเขาก็ประกาศชัดในการที่จะจัดรายการแล้วก็เป็นนักเล่าข่าวคนหนึ่งที่เรียกกันว่ามีฝีไม้ลายมือเหมือนกันในการที่จะอ่านข่าวเล่าข่าววิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นนักจัดรายการคนหนึ่งที่มีคุณภาพเลยในสมัยนั้นเท่าที่แอดมินจำได้และก็ฟังมาตลอดเพราะว่าพ่อนั้นเปิดอยู่ตลอด กับรายการคุยขโมง 6 โมงเช้าดุ่ย ณ บางน้อยที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้แอดมินจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้ก็มีการที่จะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันมีการนำเสนอข้อมูลต่างๆในแต่ละเรื่องให้แอดมินทราบคุยกันถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยเพราะว่าแอดมินคนเดียวก็จำได้ไม่หมดหรอกต้องให้พวกท่านนั้นช่วยด้วยและแอดมินก็จะตอบทุกคอมเมนต์เหมือนกันที่จะพูดคุยสื่อสารกันกับข้อมูลที่หลายท่านนั้นนำเสนอมาขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมาดูดุ่ย ณ บางน้อยกันต่อนะครับกับรายการคุยขโมง 6 โมงเช้าโดยอำนาจสอนอิ่มศาสตร์ประวัติที่มาเป็นอย่างไรเอาแค่รายการก่อนนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าเชื่อว่าหลายคนนั้นได้ฟังกันแน่นอนเพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการดังเหมือนกันแต่มาช่วง 6 โมงเช้า และก็ประกาศชัดเจนกับรายการคุยโขมง6โมงเช้าโดยดุ่ย ณ บางน้อยนี้ เรียกกันว่าเป็นรายการที่ดีรายการหนึ่ง มีสาระมีเนื้อข่าวมีข่าวต่างๆมานำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่าข่าวของเขาเป็นแบบธรรมชาติเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านรวมกระทั่งเนื้อหาสาระนั้นกว้างขวางออกไปในทุกเรื่องของข่าวคงไม่ต้องบอกว่าเรื่องอะไรกันบ้างแต่ว่าแต่ละเรื่องนั้นก็จะมีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นอกจากการอ่านข่าวเล่าข่าวอย่างเดียว ดุ่ย ณ บางน้อยหรืออำนาจ สอนอิ่มศาสตร์นั้นได้พูดออกมาชัดเจนในขณะนั้นถือว่า เป็นรายการที่ดีรายการหนึ่งเลยในฐานะที่แอดมินเคยฟังรายการนี้ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกับอำนาจ สอนอิ่มศาสตร์เขาเป็นใครกันนั้นก็ต้องมาดูประวัติกันนิดนึงกับดุ่ย ณ บางน้อยหรืออำนาจ สอนอิ่มศาสตร์ต้องบอกว่าเขาเกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2476 นะครับที่อำเภอบางยี่เรือธนบุรีนี่เองมีพี่น้องทั้งหมด 3 คนคือตัวเขาเนี่ยเป็นคนโตแล้วก็น้องชาย 2 คน หนึ่งในนั้นต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าน้องชายคนนี้เชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักกันแน่นอนก็คือเสกสรร สอนอิ่มศาสตร์นี่แหละที่เป็นนักประพันธ์เพลงเป็นพิธีกรเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานต่างๆเขาเป็นน้องชายของอำนาจ สอนอิ่มศาสตร์นี่เองแต่ว่าพี่ชายของเขานี้ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆอำนาจ สอนอิ่มศาสตร์นั้นแต่ก่อนเขาทำงานที่แผนกแสงและเสียงของบริษัทกรุงไทยภาพยนตร์แถวหลันหลวงนะครับเมื่อก่อนนั้นเป็นช่างแก้เครื่องขยายเสียงเรียกว่าซ่อมเครื่องขยายเสียงได้แบบสบายๆเลยมีความสามารถมากมายตอนนั้นบริษัทกรุงไทยนั้นทำหนังโฆษณาแบบ 16 มิลนะครับเรื่องสิงห์ทมิฬเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ศรีอยุธยาสีกักพญาศรีอำนาจ สอนอิ่มศาสตร์เนี่ยก็ต้องเข้าไปฉายหนังแล้วก็ให้นักพากย์ซ้อมพากย์หนังตัวเองได้เรียนรู้เนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นนักพากย์แล้วก็พากย์หนังได้อีกด้วยเรียกกันว่าความสามารถนั้นเยอะแยะไปหมดสุดท้ายแล้วก็เป็นผู้ช่วยนักพากย์คือสุรพลแสงเอกและก็สุรางเชยเกตนักพากย์ชื่อดังในสมัยนั้นที่พากย์เรื่องสิงห์ทมิฬนี่แหละ อำนาจ สอนอิ่มศาสตร์ก็ได้เรียนรู้และก็สามารถที่จะพากย์หนังได้พากย์มาหลายเรื่องเลยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยท้ายแล้วหยุดการพากย์เนี่ยอำนาจ สอนอิ่มศาสตร์ได้ไปแสดงละครวิทยุกับคุณสุรางเชยเกตไปเป็นชั่วครั้งชั่วคราวก็เท่ากับว่าได้มีความสามารถในการแสดงแต่เป็นการแสดงละครวิทยุถือว่าในช่วงนั้นก็บูมมากเมื่อแสดงละครวิทยุเป็นครั้งเป็นคราวก็กลับมาพากย์หนังอีกแล้วก็ ได้กลับมาช่วยคุณสมบัติอาสนะจินดา ชื่อในวงการบันเทิงก็คือส.อาสนะจินดา ในการตัดต่อวางแผนเสียงประกอบภาพยนตร์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจันทโครบที่ฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงเฉลิมบุรีในขณะนั้น และทำให้คุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์นั้น ก็ได้พากย์หนังตรงนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพากย์หนังกลางแปลงถือว่าเป็นบทบาทใหม่ที่พากย์หนังตามงานวัดในการฉายภาพยนตร์กลางแปลงต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทสำคัญในการพากย์ภาพยนตร์เรื่องหนูจ๋าซึ่งเป็นภาพยนตร์ 16 มิลในปี 2497 เนี่ยอำนาจสอนอิ่มศาสตร์เป็นผู้พากย์ภาพยนตร์เรื่องนี้ จึงเป็นที่มาของนักพากย์ขุนแผนนี่แหละ เกิดจากจุดนี้ เพราะว่าเมื่อนำไปฉายเนี่ยหลายคนก็ถามว่าใครเป็นคนพากย์หนังเรื่องนี้เรื่องหนูจ๋าเนี่ยเจ้าของภาพยนตร์คือคุณเปี่ยมเนี่ยก็พูดว่าก็ไอ้ขุนแผนนี่แหละเป็นคนพากย์เพราะว่าตอนนั้นอำนาจสอนอิ่มศาสตร์ก็อยู่กับคุณเปี่ยมที่ทำภาพยนตร์สร้างหนังพวกนี้ เพราะสมัยก่อนนั้นต้องบอกว่าคุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์หน้าตาก็ไม่เบาเหมือนกันมีแฟนภาพยนตร์ต่างๆมาถามหาอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆเรียกกันว่ามาติดกันเกลียวเลยก็เลยได้ฉายาไอ้ขุนแผนที่คุณเปี่ยมนั้น เรียกนักพากย์อำนาจสอนอิ่มศาสตร์นี่แหละ จนกระทั่งทุกคนนั้นรู้จักกันเรียกกันว่าไปตระเวนพากย์ภาพยนตร์กลางแปลง ตั้งแต่จังหวัดนครปฐมราชบุรี สุพรรณบุรีกาญจนบุรี เรียกว่าจังหวัดข้างเคียงนี้ไปหมด และสุดท้ายชีวิตก็ผกผัน เพราะว่าต้องกลับมาเกณฑ์ทหารที่สำคัญก็คือว่า จับใบแดงได้อีกด้วย ก็ต้องไปเป็นทหารผลัด6เรียกว่าชีวิตนั้นสมบุกสมบันจริงๆ กับอำนาจสอนอิ่มศาสตร์หรือดุ่ย ณ บางน้อยมาตอนหลังนี้ต้องบอกว่าอำนาจสอนอิ่มศาสตร์นั้น ก็วางไมค์การพากย์ภาพยนตร์ แล้วก็มาร่วมกับน้องชายคือเสกสรรสอนอิ่มศาสตร์เนี่ยเปิดห้องบันทึกเสียง King Sound เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2507 แล้วก็รับจ้างทำแผ่นเสียงโฆษณาตามสถานีโทรทัศน์แล้วก็วิทยุกระจายเสียงทำแผ่นสปอตต่างๆทำแผ่นสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแล้วจุดเริ่มต้น ในการที่อำนาจสอนอิ่มศาสตร์มาจัดรายการคุยโขมง6โมงเช้าล่ะ ต้องบอกว่า วันที่ 1 ตุลาคม 2509 เป็นวันที่รายการคุยโขมง6โมงเช้าเริ่มต้น โดยคุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์จัดรายการนี้แล้วใช้นามแฝงว่าดุ่ย ณ บางน้อย เริ่มจัดรายการคุยโขมง6โมงเช้าที่สถานีวิทยุปตอ AM 600 เฮิรตซ์ สี่แยกเกียรติกาย ระหว่างที่จัดรายการนี้ก็ยังรับงานเกี่ยวกับภาคภาพยนตร์ไปด้วย เรียกกันว่าทำควบคู่กันไปเลย รวมกระทั่งงานในห้องบันทึกเสียง King Sound ที่ร่วมกับเสกสรรสอนอิ่มศาสตร์อีกด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของ รายการคุยโขมง6โมงเช้าประวัติต่างๆที่อำนาจสอนอิ่มศาสตร์กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องบอกว่าผ่านงานสำคัญมาเยอะแล้วก็มีความสามารถในหลายๆด้านรวมกระทั่งในการจัดรายการวิทยุแน่นอนนะครับนักพากย์นี้จะต้องพูดเก่งเล่าเก่งมีคารมคมคายอยู่แล้วทำให้จัดรายการคุยโขมง6โมงเช้าแล้วทำให้คนนั้นติดกันเป็นว่าเล่นเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า คุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์นี้เคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยเรียกว่านอกจากเป็นนักสื่อสารมวลชนแล้วก็ยังอยู่ในแวดวงการเมืองอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2516 ถึง 2517 เนี่ยเคยเป็นคณะกรรมการและอนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วก็เคยเป็นกรรมการที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และก็เป็นคณะกรรมการต่างๆอีกหลายที่เรียกกันว่าความสามารถนั้นเยอะแยะมากมายรวมกระทั่ง รางวัลต่างๆที่คุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์ได้รับ ก็พอๆกับคุณปรีชาทรัพย์โสภาอย่างเช่นสังเงินแบบนี้ที่คุณปรีชาทรัพย์โสภาก็ได้รับเหมือนกันคุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์ดุยณบางน้อยก็ได้รับเหมือนกันรางวัลสายฟ้าทองคำก็เหมือนกับคุณปรีชาทรัพย์โสภาที่ได้รับเหมือนกันรวมกระทั่งรางวัลพ่อประชาธิปไตยเรียกว่าได้รับการยกย่องจากสำนักงานสร้างเสริมเอกลักษณ์แห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2537 เรียกกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยกับรางวัลต่างๆที่คุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์ ได้รับด้วยความสามารถของตัวเองและที่สำคัญก็คือว่าช่วงหลังๆแล้วเนี่ยคุณอำนาจสอนอิ่มศาสตร์ก็ยังมาจัดรายการวิทยุอีกด้วยถึงแม้อายุอานามจะเยอะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนักสื่อมวลชนเป็นนักจัดรายการที่มีความสามารถจริงๆถ้าใครเคยฟังรายการคุยโขมง6โมงเช้าหรือได้ยินแค่ชื่อดุ่ยณบางน้อยวันนี้เล่าความตามอดีตเอาประวัติต่างๆของเจ้าของรายการคืออำนาจสอนอิ่มศาสตร์และความสามารถต่างๆชีวิตในการทำงานของเขา มาเล่าให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันแค่พอสังเขปนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เอาแค่พอที่ท่านผู้ชมนั้นสามารถที่จะจับต้องกับสิ่งต่างๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรายการคุยโขมง6โมงเช้าในนามของดุ่ยณบางน้อยคนนั้นก็คืออำนาจสอนอิ่มศาสตร์นี่แหละเล่าความตามอดีตมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกับแอดมินได้นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ